วันนี้ทางธนาคารแห่งประเทศไทยบอกนะครับว่าเตรียมที่จะนำธนบัตรชนิดราคา ยี่สิบ บาท แบบใหม่เลยนะฮะออกมาใช้ในวันที่ หนึ่ง เมษายนนี้นะครับ นี่นะฮะ แบงค์ยี่สิบ แบบใหม่ก็เป็นแนวคิดการออกแบบนี่นะฮะเพื่อเฉลิมพระเกียรติพ่อขุนรามคำแหงมหาราช และจะถูกนำมาใช้ทดแทนแบงค์รูปแบบปัจจุบันนี้ที่ใช้กันมา สิบ กว่าปีแล้วนะครับนี่นะครับแบบใหม่นี้ก็จะมีความสวยงามมีความทันสมัยมีความเป็นสากลมากยิ่งขึ้นแล้วก็นำเทคโนโลยีต่อต้านการปลอมแปลงแบบใหม่มาใช้ด้วยนะครับ แล้วก็ผู้ที่มีความบกพร่องทางสายตาก็สามารถตรวจสอบได้ด้วยตัวเองนะครับนี่นะฮะขนาดกับสีเนี่ยจะเป็นแบบที่ใช้อยู่ในทุกวันนี้นะครับโดยรวมแล้วก็ยังเป็นสีเขียวเหมือนเดิมนะครับเห็นไหมด้านหลังนี่ภาพของพ่อขุนรามคำแหงนะครับ
ครับ
ส่วนลักษณะการต่อต้านการปลอมแปลงที่สำคัญนะก็คืออย่างเช่นลายน้ำพระบรมฉายาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบันแล้วก็ลายน้ำตัวเลขไทย ยี่สิบ มีความโปร่งแสงเป็นพิเศษมองเห็นได้ชัดเจนเมื่อส่องดูกับแสงสว่าง แถบสีเขียวที่ฝังไว้ในเนื้อกระดาษนะฮะตามแนวยืนปรากฏให้เห็นเป็นระยะที่ด้านหลังธนบัตรสามารถเปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีม่วงแดงเมื่อเปลี่ยนมุมมองนะครับ นี่นะครับแล้วก็มี ลายพิมพ์นูนที่ตัวอักษรและตัวเลขแจ้งราคาเมื่อใช้ปลายนิ้วลูบสัมผัสก็จะรู้สึกสะดุดนะฮะ แล้วก็มีสัญลักษณ์สำหรับผู้มีความบกพร่องทางสายตานะครับเป็นรูปดอกไม้สีเขียวเข้มในแนวตั้งสองดอกก็มาจากตัวเลขเลขสองในอักษรเบลนะครับ
อืม
นี่นะฮะ ก็สามารถแลกได้ที่ธนาคารพาณิชย์ทุกแห่งทั่วประเทศนะครับนี่นะครับ
ใน ตั้งแต่วัน
หนึ่งเมษายนเป็นต้นไป
หนึ่งเมษายนนะฮะ
ครับ
นี่แบงค์แบบใหม่นะครับแบงค์ยี่สิบ
สวยนะ ดูเขียวสว่างสว่างนะฮะ
ใช่ใช่ ใช่ฮะ
สีมันเปลี่ยนได้ด้วยนะ สีเปลี่ยน